สวัสดีครับผม Uncle Ben นะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่เมืองคาชิมะในจังหวัดอิบารางิของประเทศญี่ปุ่น วันนี้ผมขออาสาพาท่านมาสักการะศาลเจ้าเก่าแก่ที่มีอายุถึง 2,680 ปี เสาโทริอิเบื้องหน้าที่เห็น คงพอจะบอกได้ถึงความยิ่งใหญ่อลังการของศาลเจ้าแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี โดยใช้ต้นซีดะขนาดยักษ์ที่เติบโตตามธรรมชาติจากสวนป่าภายในศาลเจ้านั่นเอง บรรยากาศในช่วงปีใหม่ปีนี้ ดูจะเงียบเหงาไปเลยทีเดียว เนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ทำให้ผู้คนบางเบาไปอย่างเห็นได้ชัด ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติในช่วงปีใหม่ของทุกๆปี จะมีผู้คนมาสักการะบูชา ขอพรจากเทพเจ้าของศาลเจ้าคาชิมะจิงุแห่งนี้อย่างแน่นขนัด ทางเดินที่ว่ากว้างๆจะเต็มไปด้วยฝูงคนเนืองแน่นดุจสายน้ำเลยทีเดียว เห็นแล้วก็ได้แต่สงสารพ่อค้าแม่ค้าต่างๆที่มาออกร้านขายของกัน บางคนนั่งหาวแล้วหาวอีก บางคนยืนเกาเกื้อนที่แขนไปพลางๆฆ่าเวลา เหตุผลเพราะไม่มีคนมาอุดหนุนนั่นเอง ประตูโรมอนสีแดงเบื้องหน้าที่เห็น ตั้งตระหง่านคอยต้อนรับผู้มาเยือน คือประตูประจำศาลเจ้าคาชิมะจิงุนี้ ได้รับการยกย่องให้เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมที่สำคัญของญี่ปุ่น ท่านโทกุกาวะโยฟุสะ เจ้าครองแคว้นอันดับแรกในตระกูลมิโต้ ได้อุทิศสร้างให้กับทางศาลเจ้าคาชิมะจิงุในปี 1634 นั่นหมายถึงว่าประตูโรมอนนี้มีอายุถึง 387 ปีมาแล้วครับ ศาลเจ้าคาชิมะจิงุ ศาลเจ้าเก่าแก่แห่งนี้ ท่านเชื่อหรือไม่ว่ามีอายุถึง 2,680 ปีมาแล้ว เชื่อกันว่าศาลเจ้าแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นในสมัยพระจักรพรรดิจิมมุ ปฐมจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่น ราว 660 ปีก่อนคริสตกาล เป็นศาลเจ้าที่บูชาเทพเจ้าทาเคมิคัตสึจิโนโอกามิ หรือเทพเจ้าแห่งชัยชนะ ขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์รวมพลังงานสูงสุด และได้รับการเคารพนับถือจากทั้งราชวงศ์ โชกุน และขุนนางผู้มีอำนาจทั้งหลาย มาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของผู้คนมิเสื่อมคลายไปจากอดีตเลยแม้แต่น้อย แผ่นไม้ขอพรเอมะ เวลาเราไปศาลเจ้ามักจะเห็นแผ่นไม้แขวนไว้เสมอ พอเดินเข้าไปใกล้ๆก็จะเห็นว่าแผ่นไม้เหล่านั้นจะมีคำอธิษฐานเขียนไว้ด้วย บางคนขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยสักงวด พื้นที่ด้านในของศาลเจ้าเต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์หลากหลายชนิด คำนวณดูด้วยสายตาแล้วแต่ละต้นนี่อายุคงไม่ใช่น้อยๆกันแล้ว แต่ละต้นมีขนาดใหญ่โตมากเลยครับ บรรยากาศอากาศในช่วงหน้าหนาวที่ว่าหนาวเย็นแล้ว พอได้เดินเข้ามาในพื้นที่ป่าธรรมชาติแล้วบอกได้เลยคำเดียวว่า เมื่อลมหนาวพัดมาค่าน้ำประปาก็ลดลง ภายในศาลเจ้ามีสวนเลี้ยงกวาง ซึ่งศาลเจ้าคาชิมะจิงงุให้ความสำคัญกับกวางมาตั้งแต่อดีตในฐานะสัตว์ผู้รับใช้เทพเจ้านั่นเอง และที่สำคัญกวางยังได้รับการนำขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ประจำทีมฟุตบอลคาชิมะอันเลอร์อีกด้วย นี่คือซาซาเรอิชิ เชื่อกันว่าเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ มีเขียนถึงอยู่ในเนื้อเพลงชาติของญี่ปุ่นด้วยนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ หินก้อนนี้ หินแกะสลักที่เห็นเบื้องหน้านี้ ได้ถูกจำลองมาจากเรื่องเล่าที่น่าสนใจคือ ในตำนานโบราณของญี่ปุ่นเชื่อกันว่า ใต้ผืนแผ่นดินบนเกาะญี่ปุ่นมีปลาดุกยักษ์อาศัยอยู่ เมื่อปลาดุกยักษ์ขยับตัวก็จะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ เทพทาเคมิคาซึจิโนโอกามิจึงนำหินยักษ์มาสะกดหัวปลาดุก เพื่อให้ขยับตัวไม่ได้ที่ศาลเจ้าคาจิมะจิงุแห่งนี้ ส่วนหางของปลาดุกก็ว่ากันว่าถูกสะกดอยู่ในตำแหน่งของศาลเจ้าคาโตริจิงุที่จังหวัดชิบะ ไว้มีโอกาสเราไปตามล่าท้าพิสูจน์ด้วยกันนะครับ สลับมาที่ประเทศไทยปลาดุกยักษ์คงไม่มีโอกาสขยับแน่ เพราะถ้าขยับตัวคงต้องโดนจับมาผัดพริกปลาดุก หรือไม่ก็แกงเผ็ดปลาดุกแน่นอน เดินลงมาตามทางลาดชันเล็กน้อย ซึ่งเดิมเป็นเส้นทางเดินมาสักการะศาลเจ้าในอดีต รู้สึกชื่นชมคนญี่ปุ่นจริงๆ ที่ได้รักษาสภาพพื้นป่าธรรมชาติได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้เราได้สัมผัสกับบรรยากาศดีๆ แบบนี้ที่หาดูที่ไหนไม่ได้ง่ายๆในโลกปัจจุบัน เดินมาจนถึงบริเวณด้านในสุดของวัด จะได้พบกับบ่อน้ำมิตาราชิ เป็นบ่อน้ำผุดขึ้นมาตามธรรมชาติ ใส สะอาด บริสุทธิ์ ถึงกับมีผู้คนจำนวนมาก นำน้ำจากบ่อน้ำมิตาราชินี้ ไปใช้ดื่มกินหรือประกอบอาหารเพื่อเป็นสิริมงคลอีกด้วยครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจริงๆ หวังว่าคงทำให้ท่านคลายความทุกข์ได้บ้างในช่วงสถานการณ์โควิดกำลังระบาด เพื่อเป็นกำลังใจให้กันช่วยกดถูกใจ แล้วอย่าลืมสับตะไคร้เป็นแว่นๆ ซอยพริก หอมแดง กระเทียม โขลกให้ละเอียด เติมกะปิเข้าไปหน่อย ท่านก็จะได้พริกแกงเผ็ดรสดี เพื่อเอาไปประกอบอาหาร แถมยังได้ประโยชน์จากสมุนไพรไทยอีกด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ